วันนี้เราก็มีส่งมอบรถอีกแล้วนะคะ ของคุณจักรพงศ์นะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ วันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรคะ
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้มีบริการรถส่งมอบให้ถึงบ้านเลยนะคะบริการฟรีนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้มารับรถรุ่นอะไรคะ
อีซูซุ
อีซูซุรุ่น Z
ไฮแลนเนอร์รุ่น Z
ตัว Z สีขาวมุกเลยนะคะ การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดี
บริการดีนะคะ แล้วก็เจอพี่ที่ช่องทางไหน
เฟซบุ๊ก
ทาง Facebook นะคะทำไมเลือกที่จะติดต่อพี่มา
โปรโมชั่นดูน่าสนใจ
โปรโมชั่น ดูน่าสนใจนะคะ วันนี้ลูกค้ารับรถใหม่ไปนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่เลยนะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ